สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาบ้านพ่อใหญ่ยาวนะครับผม มี FC ถามเขามานะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่มาหาพ่อใหญ่ยาวบ่นะครับวันนี้ก็พาเดินทางมาครับ ฝนตกท่านผู้ชมครับ <coughs> บรรยากาศฝนตกนะครับบรรยากาศบ้านเฮานะฝนตกปรอยๆนะครับ <coughs> อยู่ในบ้านพ่อใหญ่ยาวนะครับผม จะพามาฟังน้ำกันนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ว่าพ่อใหญ่ยาวจะเด่นนะครับ จะเน้นตัวใดนะครับ มาหอดมาถึงแล้วครับผม เข้าไปหาพ่อใหญ่ยาวน้ำกันท่านผู้ชม นี่แหละครับ อยู่หน้าบ้านเพิ่น นะครับ ฝนกะ ตกไปปล่อยๆนะครับฝนบ้านเฮาฝนตก <coughs> นะครับ เข้าไปน้ำกัน
เออคุณเดินลงลงลงขึ้นมาก็ได้แล้วค่ะเด้อ
ครับคุณแม่ ไปทางไหนล่ะพ่อ
นั่งไปนั่งหันก็ได้เก้าอี้พร้อม
ทางพุ่นบ่ เอา ไปทางพุ่น <laughs>
เฮ็ดงานมันจะหกแน่เท่านั้น
โอ้ยมันบ่เป็นหยังเฮาบ้านนอก
แม่นแม่เพราะเป็นหยังหรอกครับผม
นี่แล้วเฮาดังฟืนดังไฟเฮาก็ดังฟืนเนาะ
ครับ
เฮ็ดงานมันอยู่กับไฟ
อยู่กับไฟ
งาน แล้วก็ เอาพวกหกกับวันหก
อ่า
จ้ะตอกตอกตอก
เอาไปทางไหนล่ะแม่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
เดี๋ยว โดนจังมาเห็นหน้า
บ่ได้มาหา
ช่องใดจะมาบ่รอบบ่หัน
บ่ได้มาแม่บ่
บ่
ผู้ใดสั่น
เมาเท่าบ่
าวเฒ่าครับผม
อันทุ่มมัน
เรียกมันเขาบ่หันแหม่
กับเจ็ด
เออรอบก่อน
รอบเมื่อกี้วิ่ง2กับ7ดิพ่อ
เออ
อืม
2 กับ 7
เลขวิ่งกับแม่นอยู่ตัวนี่ งวดนี้จังไหน
รอบก่อนเนี่ยมัน ให้ตัวได้ไป
ครับ
มันไปอยู่หลักร้อย
อ่า
กับ ลางมาถูกอยู่
อ่า
มันก็เลยอัน เออมาสองรอบแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่ารอบนั้นมันตัวหนึ่งมันไปอยู่ทางหน้า มันมาอยู่ที่พอว่าซั่น ซุ่มนั่น
อืม
มาก็บ่เอาคันไปอยู่ทางหน้าหลักร้อยคันจะเอาแต่หลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นว่าซั่น
อ่า อ่า งวดเมื่อกี้ให้2กับ7
2 กับ 7 ว่านั่น
มาทั้งสองทั้งเจ็ดตัวนี้
ทั้งสองทั้งเจ็ดว่างหัน
สองมาหลักหน่วย เจ็ดก็มาหลักหน่วยได้ป่ะ
เจ็ดก็มาหลักหน่วยธรรมดาเจ็ดนี่อยู่หลักสิบ
กับ อืม
สองนี่คือว่าสองนั่นมันสิมาอยู่หลักหน่วยตลอด
อืม
เอาพื้นสองมันสิมาอยู่หลักหน่วยแต่ว่าบาดเจ็ดกับมันมาอยู่ล่าง
ครับ งวดนี้ได้ไปงวดเนี่ยคงใกล้เลยดิเนี่ย
มันวันที่ 29เลยได้พ่อ
มื้อนี้ อืม
ที่เก่า
จ้ะ อีก2-3 วัน ก็ได้รุ่นแล้วเด้จ้ะ
แต่ว่าคือบ่คือหมู่สิบุ
บ่คือหมู่บ่เอา
พูดว่าเว้ายากบ่คือหมู่
คันคันของหมู่ บ่เข้ากับเข้าของพ่อเท่านั้นแล้วคันบ่คือหมู่
บ่มีคือแหม
<laughs>
แต่ว่าของอันไปของเฒ่าอันอ้วน
ไปมาแล้ว
แกได้ตัวใดบุนี่คุณศาสตร์มา
ครับเพิ่นได้มาแล้วเอาให้พ่อผมเขียนให้หรือพ่อเขียนให้เอาผมเขียนให้ก็ได้พ่อ
เขียนเขียนเอาพอเขียนหนังสือบ่งาม
อ่า
ผู้เฒ่า
เอานะครับพ่อใหญ่ยาว
ตาบ่ดี
ท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่เว้าให้ได้
ครับ
นี่มันคือคนจบสูงพญามันจบป.2เนาะ
<laughs> 1 กันยา 66นะพ่อเนาะ ครับ
รอบนี้นั่น1 กับ 6
วิ่งบอกว่า เป็นบนล่างบ่วิ่ง1 กับ 6เนี่ย
บนกับล่างล่ะมันธรรมดากับบนล่ะมันบางหันก็ว่าบนมันก็ไปล่างนำ
ครับ ให้วิ่งวิ่ง1 กับ 6นะครับ
6 1 กับ 6
เป็นชุดบนล่างนะครับเนาะ
บนล่าง
ครับ แต่ว่าจะเน้นบนแล้วมันบอกว่า
มันไปต้องบน
ครับ
แต่ว่าขันหนึ่งมาถือมาอยู่หลักหน่วย
หนึ่งทำหนึ่งมากอยู่หลักหน่วย หกเดี๋ยวพ่อ
ครับ หกนี่ก็ คือบางหันมันก็เล่นหน้าเล่นหลัง
อ่า งวดเมื่อกี้2 กับ 7
แต่ว่าธรรมดามันอยู่ งวดว่างหัน2 กับ 7
ครับ
งวดนี้มัน1 กับ 6
จับคู่เอาจับคู่ให้แน่พ่อ
ก็เจ้าก็คุ้มจับให้ก็จับให้สามคู่ก็7 2 6 2 5 2บ่
โอ้
มันก็บ่ได้คือเก่า
บ่ถือบ่ถึง28
บ่
<laughs> เอางวดนี้แหละท่านผู้ชม
งวดนี้ คันแม่น9 1 8 1 7 1 เท่านั้น
อ่า หลักหนึ่งเก้าหนึ่งบ่พ่อ หนึ่งอยู่หลักหน่วยบ่
โอ้ 91 1อยู่หลักหน่วย
หนึ่งอยู่หลักหน่วย 91 81
8 1 7 1 เท่านั้น
71 เท่านั้น
คันมันจะเป็นว่า
ฐานหนึ่งมาอันบ่ฐานหนึ่งมามาหลักหน่วย
มันมา แต่ว่าก็คิดว่าอยู่
ครับ
พ่อแล้ว1 กับ 6นี่มานำกันได้บ่จ้ะ
ได้
โอ้ถ้ามัก16ก็มาด้วยกันได้เนาะ
แต่ว่า
ค่ะ
ชุดบนล่างนี่ เน้นบนนะพ่อเนาะ
เพราะว่าบน
เน้นบนนะท่านผู้ชมเด้อ
ล่างคือบนล่างมันคือมันบ่มาหลายเที่ยแล้วก็เลยบ่ทันจับ
อ้าว ครับ
มันมาบ่ทันเข้า
ก็ว่ากับกันล่างไว้
กันไว้แต่ว่า
91 81 71
คือซุมื้อนี่ครับมันเฮาเล่นเฮาก็ มันจับอันนั้นมันก็ไปได้หมดนั่นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
มันไปบนไปล่างได้
แต่ว่าหลักหกนี่บ่จับแหนบ่พ่อ
บ่กล้าจับ
อืม
แต่ว่าคันมันมานำกันได้อยู่เด้อ
ครับ
ค่ะ
มานำกันได้
หกกับหนึ่งอันไหนเด่นก็กันพ่อ
มัน ท่อกันไหม
อืม
ว่าเพื่อนน้ำหนักเนี่ยถือว่าสั่งมันท่อกัน
อืม อืม
แต่ว่าเพื่อนมาเนี่ยขันหนึ่งมามันจะมาอยู่หลักหน่วยเท่านั้น
ครับถ้าหนึ่งมามาอยู่หลักหน่วย
อัน ที่ว่าตาม
ครับ
ฟอร์มมันเขาเคยมาน่ะนะ
ครับผม
มันจะมาตามนั้น
อืม
พี่เพื่อนนี่มันกัดที่เล่นหน้าเล่นหลังคือบาง
อืม
สู้รอบมันละห้างเที่ยก็มาตรงๆเลย6 1สิก็ไม่ได้
อืม
นะ
อืม
เอาจ้ะ
ถ้าเป็นหลักหกก็จะ96
มัน
86 76อีกบ่คะพ่อ
6เนี่ยก็มามันจะมาอยู่หลักสิบนะ
อืม
โอ้
ธรรมดามันแต่ว่าบางหันก็ว่ามันจะมาอยู่หลักสิบมันผันดันมาอยู่หลักหน่วย
ค่ะ
ไอ้สองกับเจ็ด
ล่าง 2 กับ 7
เจ็ดก็อยู่หลักหน่วยล่าง สองอยู่หลักหน่วยบนงวดที่แล้ว
หน่วยบน
ครับผม
งานละ ขันห้ามันโศกมันหมาน
ครับ
ห้าดวง สี่ขึ้นสี่
จับคู่นี่บ่มีตัวมากกว่าพ่อหกเนี่ย
มันเป็นจังไดหรอ
อืม
บ่อยากจับเนี่ย
บ่อยากจับเอาจับแต่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ให้ จับตัวหนึ่งแต่ว่า
เด่นคู่ไหน
เด่น เจ็ด
71เนี่ยบอกว่า
อืม
เน้น 71นะครับผม
อืม
วิ่งนี่คือวิ่งเด่นทั้งหกทั้ง
เออสองตัวนี่ท่อกัน
เด่นทั้งสองตัวได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่ง
เออท่อกัน
นะครับผม
แต่ว่าก็บ่คือหมู่แท้ซั่นนี่
อืม
คือมันสิไปซะบ่น้อว่าซั่น
เอาตัวนี้ก็ หลายอาจารย์หลายเซียนก็ให้อยู่ได้พอ71นี่
ดังอยู่ได้พอ71 น่ะ
ครับ 71นี่
แต่ว่าก็มักขึ้นมักดอกว่าตัวมัก
ครับ
แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้คือว่าน้ำหนักนี่ท่อกันว่าเพิ่นเลขนี่ท่อกัน
ทอกัน แต่ว่าคะแนนกันนิ่นไปที่ 71 เน้นตัวนี้
คือเน้นกันเห็นตัวนี้นะ อืม แต่ว่ากะจักมันสิแม่นบ่แม่น
เอา แต่ว่าพอยาวนี่เพิ่นจะฟันให้
ว่าความมักเฮาซื่อ
จะให้คือเน้นเลขวิ่งมันบ่พ่อ
ๆเลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขเด่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าครูนี่บ่กล้า
ครูบ่ปานใดพ่อเพิ่นว่าอันนี้พ่อเพิ่นก็คือตัวที่มักจะจับให้แต่ว่าผู้ใดมีเลขเด่นเลขชอบก็จับใส่1กับ 6 มันบ่พ่อ
บ่ปานใด เพราะว่ามันบ่เคย อืม สมมติว่าเฮาฝันผู้ใดฝันประกอบแนวว่าเอาของพ่อใหญ่ยาวใส่กันหน้าว่าซั่นก็ใส่ลองเบิ่ง
อืม อืม อ่า
นะ แต่ว่าตามฟอร์มเก่ามันก็
อืม
หนึ่งมันสิมาอยู่ท้าย
อ่า
นะ
แต่เก่าขึ้นเน้นให้ผมแต่ก่อนเป็นเลขหลักสิบล่างเด้ตอนนี้ให้เน้นบนบ่
อันล่าง อันนี้บน
อันนี้ให้เน้นบน
เออล่างคือล่างนี่คือมันไปอยู่เดี๋ยวนี้
อ่า อ่า
มันยังบ่ทันกราบ <laughs> ยังบ่ทันคิดฮอดเฮา
<laughs> เอาก็เลยมา เน้นให้ชุดบน
ชุดบนซะก่อน
ชุดบนก่อนแต่ว่ากับกันล่างเนาะพ่อ
กันไป
กันล่างอืม
ก็คือว่าล่ะมันก็
อืม
แม่นเฮาซื้อ ใบลอตเตอรี่มัน
อืม ลอตเตอรี่
ก็อยู่ในหันอยู่แล้วนะ
เอาท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าเน้นๆคือ71เนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ครับ FC ถามมานะครับ
อืม
ฝนตกแห้งบ่พ่อทั้งนี้เมื่อคืนเนี่ย
มันหัวกระแห้งวางใดอย่างนี้มันขึ้นบ่ตกดิ
วังนี่วะ เมื่อคืนบ่ตกบ่โอ้ทางบ้านเมื่อคืนตกแห้งอยู่ครับเมื่อเช้าก็ตกแห้ง
บ่ มันจังซั่นล่ะมันหัวก็มาตกวางนี่วางบ่าย
เอาท่านผู้ชม FC ถามเข้ามาพ่อใหญ่ยาวนะครับ
อืม
งวดที่แล้วเลขวิ่ง2กับ7พ่อมามาทั้ง2ทั้ง7มาหลักหน่วย นะครับพ่อเพิ่นย้ำเน้นย้ำว่าให้เน้นเลขวิ่งได้อท่านผู้ชมเด้อ
วิ่งเอา
1 กับ6นะครับหาตัวมาใส่ แต่ว่าพ่อเพิ่นจับให้หลักหนึ่ง นะครับ71 81 91 1อยู่หลักหน่วย เน้นที่71ถ้าผู้ใดมัก เลขวิ่งนี่จับใส่กัน6 1นะพ่อเนาะ
หก อืม หกกับหนึ่งนี่ละ
เพราะว่า1อาจมาอยู่หลักหน่วย
อืม
6อยู่หลักหน่วยได้6 1 1 6ได้
อืมได้คือกัน
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมเอาขอบคุณพ่อใหญ่ยาวนะพ่อเนาะ
โชคให้มัน
บ่ได้มาหา2งวด3งวด
โดนตัวดิ
<laughs>
หลายงวดแล้วก็ถามซุปนั่นอยู่
ครับผม เอาขอบคุณครับพ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาให้โชคให้มันทุกผู้ทุกคนจะเจ็บจะจน
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ